มีสาวเมย์ มีหญ้ากินอีกแล้ว มีได้หญ้ากินอีกแล้วหญ้ามัดนะครับ นี่จ้า นี่ นี่จ้า จ้าแล้วจ้าอีกนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณนะครับ แม่แอนนะครับจากช่อง น้องมากมีนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ควานเถินด้วยครับที่นะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับ มอบยาให้น้องโมเมนะครับนี่ นะครับด้วยความรักความเมตตานะครับขอบคุณมากๆนะแม่แอนนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ นี่จ้า จ้าขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ไป เอาไปให้แม่ด้วยไหม ให้ไหมเก็บอ่ะ มามาเก็บเอาอีกเออเก็บเอาอีกเอาไปให้แม่ด้วยไป ไปเก็บอีก เอาไปฝากแม่ด้วยอ่ะ เก็บ <laughs> อืม แซ่บๆขอบคุณนะครับนี่ สวัสดีครับ